คอลัมน์ คนปลายซอย พรรคเพื่อไทยบรรลุแล้ว เต็มสิบผมให้เก้า ในวิชาอ่านไทยจากการอ่านแถลงนโยบายรัฐบาล มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีต่อรัฐสภา ของนายกแพทองธารเมื่อวาน สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอันว่าสอบผ่าน ให้ปฏิบัติหน้าที่นายกเต็มร้อยได้ต่อไปอีกสามปี ถ้าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เห็นว่าแถลงเสร็จปุ๊บ เรียกประชุมรับมือสถานการณ์น้ำถล่มแม่สายเชียงรายปั๊บ ก็ถูกต้องแล้ว เท่าที่ผมตามดูสถานการณ์จากช่องทางข่าวต่างๆ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมปลื้มตื้นตันใจเอามากๆ และชีวิตมีความหวังในอนาคตประเทศมากยิ่งขึ้น ความหวังนั้นก็มาจากพี่น้องร่วมชาติ สร้างแรงบันดาลใจให้จากสถานการณ์ที่แม่สายนี่แหละ ผมเห็นแต่นาทีแรก น้ำท่วมแม่สายตูม พี่น้องร่วมชาติไม่รู้ใครมาจากไหนต่อไหน ถนนทุกสายมุ่งสู่เชียงราย ถ้ามีขมันกันไปช่วย ใครมีแรงช่วยแรง ใครมีอุปกรณ์มีเครื่องมือก็ขนกันไป ใครมีเงินก็ช่วยซื้อน้ำ ซื้อข้าวปลาอาหาร ซื้อของใช้จำเป็น แล้วลอยคอเสาะหาชาวบ้านที่รอความช่วยเหลือไปทางไหนไม่ได้ ยังไม่ต้องพูดถึงความช่วยเหลือจากทางราชการที่เต็มที่เต็มพิกัดอยู่แล้ว โรงครัวพระราชทานไม่ต้องพูดถึง ภัยเกิดกับประชาชนที่ไหน โรงครัวพระราชทานไปถึงที่นั่นก่อนทันที พี่น้องไทยด้วยกันก็เช่นนั้น มากมายหลายเจ้า ขอให้รู้เถอะว่า พี่น้องร่วมชาติมีภัย มาปุ๊บตั้งโรงครัวปั๊บ ทำอาหารบรรจุกล่อง ไทยต้องไม่ปล่อยให้พี่น้องไทยด้วยกันต้องอดอยาก มีแต่ว่าอาหารมีพร้อม แต่การดั้นด้นลอยคอนำไปแจกจ่ายนั้น มันวงกว้าง เวิ้งว้าง ทั้งน้ำหลากเชี่ยว ทั้งไม่รู้ว่าชาวบ้านติดอยู่กันตรงไหนบ้าง ตรงนี้แหละ หน่วยอาสาเรียกว่าพยายามกันสุดใจขาดดิ้น ชนิดไม่คำนึงถึงชีวิตและความปลอดภัยตัวเอง ผมดูแต่ละข่าวแต่ละภาพ แล้วมันซึ้งจนนั่งน้ำตาซึม ก็ดูสิ ผู้ประสบภัยรอความช่วยเหลือ เป็นใครก็ไม่รู้ และคนที่เฮลโลกันมาช่วย เป็นใครก็ไม่รู้ ต่างคนต่างแปลกหน้า ทั้งไม่ใช่ญาติไม่ใช่มิตร ไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่แม่ แต่พอมีภัยเกิดขึ้น ด้วยสายเลือดไทยต้องไม่ทิ้งกัน จะเป็นญาติเป็นมิตรเป็นศัตรู จะต่างลัทธิต่างศาสนา กูไม่สน ทุกคนคือพี่น้องไทย และทุกคนเมื่ออยู่ในแผ่นดินไทย เมื่อมีภัยต้องได้รับความช่วยเหลือ ชนิดปราศจากเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง เห็นมาอย่างนี้ทุกครั้ง และแบบนี้มีที่เดียวในโลก คือที่ประเทศไทย ประเทศของคนไทย คนไทยไม่เคยปล่อยให้ใครโดดเดี่ยวสิ้นหวัง โฮปแปลว่าแผ่นดินไทย นี่ผมพูดถึงในภาพรวม ทีนี้จะพูดในภาพอีกภาพหนึ่ง ซึ่งต้องขอบคุณนายกแพทองธาร ที่วันนี้พรรคเพื่อไทยและทั้งตัวนายกเองได้คำตอบด้วยตัวเองแล้ว จากประโยคที่เคยตะโกนถามกันเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนว่า ทหารมีไว้ทำไม เห็นได้ชัดจากที่เรียกประชุมด้วยเมื่อวาน นอกจากเจ้ากระทรวงที่มีหน้าที่โดยตรงในภารกิจนี้แล้ว หน่วยหนึ่งซึ่งไม่มีหน้าที่โดยตรงในภารกิจนี้ แต่รัฐบาลเพื่อไทยเชิญร่วมประชุมรับมือสถานการณ์น้ำที่เชียงรายด้วย คือกองทัพ โดยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุด แล้วดูภารกิจที่นายกมอบหมายแต่ละหน่วยงานนะ ให้มหาดไทยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จัดที่พักชั่วคราว สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน อาหาร น้ำ ยารักษาโรค เสื้อผ้าให้ผู้ประสบภัย ให้กลาโหมระดมเครื่องบิน เรือท้องแบน เจ็ตสกี เฮลิคอปเตอร์ เร่งช่วยผู้ประสบภัย ให้เกษตรและสหกรณ์และกระทรวงทรัพย์ เล็งหาแนวทางซ่อมเขื่อนและประตูกั้นน้ำ เพื่อชะลอน้ำ ลดความรุนแรงน้ำ ให้คมนาคมและกลาโหม ในส่วนของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าไปซ่อมแซมถนนและสะพานที่ขาด เห็นไหม กลาโหมระดมเครื่องบินทหาร เรือท้องแบน เจ็ตสกี เฮลิคอปเตอร์ไปช่วย ทหารหน่วยพัฒนาไปซ่อมแซมถนน สะพานที่ขาด ทหารเรือจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการ นำเจ็ตสกีเข้าไปช่วยชาวบ้านที่ติดอยู่ตามอาคาร นำอาหารน้ำดื่มไปให้ หรือโยกย้ายผู้ที่จำเป็นเร่งด่วนออกมา เช่นผู้สูงอายุ ผู้ป่วย หรืออยู่ในพื้นที่ที่คาดว่าน้ำจะท่วมถึง แล้วสถานการณ์ในพื้นที่ขณะนี้เป็นไง ฟังที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทินชาญวีรกูล ส่งปลัดมหาดไทย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ลงไปบัญชาการอยู่ที่เชียงราย รายงานผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ จากภาคสนามเข้าไปที่ประชุมดูหน่อยก็ได้ ผมอยู่กับผู้ว่าและรองผู้ว่าราชการจังหวัด รวมถึงผบ.มณฑลทหารบก ทั้งทุกภาคส่วนในพื้นที่ จังหวัดเชียงรายปีนี้ โดยเฉพาะแม่สาย สถานการณ์หนักหน่วงที่สุดในรอบ แปดสิบ ปี สาเหตุปีนี้แม่สายมีน้ำท่วมมาเจ็ดครั้งแล้ว และครั้งนี้เป็นครั้งที่แปด นับตั้งแต่เดือนสิงหาหกเจ็ดจนถึงปัจจุบัน สาเหตุที่ท่วมหนักในรอบ แปดสิบ ปีประกอบด้วยสองส่วน ส่วนที่หนึ่งฝนตกหนักเป็นระยะถึงเจ็ดครั้ง ทำให้ลำน้ำแม่สายและพื้นที่ฝั่งประเทศไทยและฝั่งเพื่อนบ้านชุ่มน้ำ อิ่มน้ำ บวกกับพายุลูกล่าสุด ทำให้กระแสน้ำมีจำนวนมหาศาล ส่งผลให้เกิดความเสียหายในวงกว้างของตลาดแม่สาย อย่างไรก็ตาม ด้วยความกรุณาของนายกผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่ระดมสรรพกำลังลงพื้นที่มาอำนวยการบริหารจัดการในภาวะวิกฤต รวมกับผู้ว่าและผมเอง ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่มาช่วยกันเต็มที่ ถึงเวลานี้ที่แม่สายเรามีจุดพักพิงที่มีประชาชนอยู่รวมกันประมาณ หกร้อย คนเศษ และสถานการณ์ต่างๆในตัวเทศบาลแม่สายที่เป็นเขตย่านเศรษฐกิจ ถึงเช้านี้น้ำลดลงไปในระดับที่อยู่ในภาวะที่เริ่มเข้าสู่สีเขียว และมวลน้ำจะทยอยไปท่วมในจุดที่เป็นสีเหลือง โดยวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยาจะเข้าสู่โหมดฟื้นฟูดูแลพื้นที่ที่เสียหาย หมายความว่าไง ก็หมายความว่าตอนนี้น้ำที่ท่วมแม่สายลดแล้ว คือมาเร็ว ท่วมเร็ว หลากเร็ว ไปลงแม่น้ำโขงทางเชียงแสน ต่อจากนี้เข้าสู่โหมดเก็บกวาดทำความสะอาดพื้นที่ แต่ผมว่าน้ำหลากไปแล้วก็จริง แต่สภาวะอากาศโลกช่วงนี้ยังวางใจไม่ได้ ว่าจะพาฟ้าพาฝนมาอีกขนาดไหน ไม่ประมาทและการเตือนภัยให้ชาวบ้านรู้ตัวล่วงหน้านั่นแหละ ที่ต้องเน้น ผมต้องการให้เห็นอะไรจากที่ยกรายงานของปลัดมหาดไทยมาให้ดูนะเหรอ ในฐานะที่สสเชียงรายเจ็ดคนเป็นสสก้าวไกล ที่เป็นพรรคประชาชนวันนี้สามคน เป็นสสพรรคเพื่อไทยสี่คน เคยสงสัยและตะโกนถามกันว่า ทหารมีไว้ทำไม ท่านก็ได้คำตอบจากสถานการณ์ประจักษ์ ให้เป็นที่หายสงสัยยังไงล่ะ จะได้ไม่ต้องจูจี้ถามบ่อยๆ อย่างวันนี้เพื่อไทยที่เคยสถาปนาตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย รวมกับพรรคก้าวไกลหรือพรรคส้มเป็นรัฐบาล น้ำท่วมตูม ฝ่ายแรกที่เรียกหาคือทหาร ก็เป็นอันว่าเพื่อไทยสิ้นสงสัย เบ็ดเสร็จไปแล้ว ว่าทหารมีไว้ทำไม พรรคประชาชนได้ยินคุยว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปจะได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ เป็นพรรคเดียวตั้งรัฐบาล ก็อยากให้ศึกษากรณีนี้ไว้เป็นตัวอย่าง เผื่อตอนได้เป็นรัฐบาล เมื่อเกิดภัยพิบัติจะได้ไม่ต้องถาม ทหารมีไว้ทำไม เพื่อไทยที่แยกกันอยู่ วันนี้ตาสว่างใสแล้ว พรรคประชาชนที่จะไปร่วมกันตีในวันหน้าล่ะ พอจะเข้าลักษณะตาลำไยหรือยัง ก็ดูสิ ทหารที่รังเกียจกันนัก จะซื้อเข็มเย็ดกางเกงในทหารสักเล่ม ก็ถูกสภาผู้ทรงเกียรติ โจมตีเจ็ดวันเจ็ดคืน จะทำงบประมาณทีตาเหลือกตาพอง งบทหารนำขึ้นขายังส่องกล้อง เลาะทุกตะเข็บ ตัดมันให้เหี้ยนทุกหมวด พอมีภัยพิบัติซึ่งอยู่ในเขตอำนาจข้าราชการพลเรือน ก็ต้องเรียกหาทหารมาช่วย เอารถมา เอาเรือมา เอากำลังพลมา กองทัพกลายเป็นแก้วเนรมิตของรัฐบาล แต่ตอนจะซื้อ ตัดเหี้ยนทุกงบจนโลนเหงา ดูที่ปลัดมหาดไทยรายงาน สะท้อนความจริงจากภาคสนามสิ ผมอยู่กับผู้ว่าและรองผู้ว่า รวมถึงผบ.มณฑลทหารบก ทั้งทุกภาคส่วนในพื้นที่ ด้วยความกรุณาของนายก ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่ระดมสรรพกำลังลงพื้นที่มาอำนวยการบริหารจัดการในภาวะวิกฤต เครื่องบินมา เรือท้องแบนมา เจ็ตสกีมา เฮลิคอปเตอร์มา รถบรรทุกมา ทหารคือพระมาโปรด รัฐบาลเพื่อไทยบรรลุแล้ว ทหารมีไว้ทำไม ฝ่ายค้านพรรคประชาชนล่ะ จะพ้นน้ำหรือจะเป็นบัวเต่าถุย จมเลนอยู่ใต้น้ำต่อไป ถามทอนเด็กในคาถาศิลป์เขาดูสิ เปลวสีเงิน สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด